3 สิทธิประโยชน์เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิต ทายาทจะได้รับอะไรบ้างมาฟังรายละเอียดกันดูนะคะ สำหรับเงื่อนไขนะคะ ผู้ประกันตนนะคะจะต้องเป็นผู้ประกันที่อยู่ในมาตรา 33 และ 39 เท่านั้นนะคะ และนะคะต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 1 เดือน ภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนเสียชีวิตค่ะ ค่าทำศพนะคะจะได้รับ 5,000 บาท โดยนะคะจะจ่ายให้กับผู้จัดการศพเช่น สามีภรรยา บิดามารดาบุตร หรือญาติพี่น้องของผู้ประกันตนเท่านั้น 2. เงินสงเคราะห์ในกรณีเสียชีวิตนะคะ โดยจะจ่ายให้แก่บุคคลที่ผู้ประกันตนได้ทำหนังสือระบุชื่อเอาไว้นะคะว่าใครบ้าง หากไม่ได้ทำนะคะ ก็จะจ่ายให้ผู้ที่มีสิทธิ์จำนวนเท่ากันได้แก่สามีภรรยานะคะที่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ บิดามารดานะคะที่จดทะเบียนสมรสกัน ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสก็จะได้แต่มารดาเท่านั้นนะคะ ค่ะบุตรของผู้ประกันตนนะคะ รวมทั้งบุตรบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย 3. เงินบำเหน็จชราภาพ หากผู้ประกันตนเสียชีวิตนะคะทายาทจะได้รับสิทธิ์เงินบำเหน็จตรงนี้นะคะ โดยจะจ่ายให้แก่นะคะ บุตรบุญธรรมนะคะที่ มีหนังสือรับรองถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสนะคะ บิดามารดาที่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ในกรณีที่ไม่จดทะเบียนสมรสกันก็จะได้แต่มารดาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ บุตรที่ถูกบุตรที่เกิดจากผู้ประกันตนถูกต้องนะคะ ค่ะก็จะเป็นผู้ที่ได้รับนะคะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขและสิทธิของผู้ประกันตนนะคะ ถ้าหากว่านะคะไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยประการใดนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้นะคะ www.sso.go.th นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะคะ กดหัวใจกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ